One, two, three, four.
Modify Ink. Professional printing and service.
สวัสดีครับ ผมธเนศ Modify Ink นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เป็นวันอาทิตย์เดือนเมษายนนี่แหละ ก็หลังจาก เอ่อออกงานที่เมืองทองนะครับ เราก็เร่งส่งของ เราแทบจะส่งทุกวันอาทิตย์ก็ไม่ได้หยุดนะครับ วันอาทิตย์บางทีก็มาส่งของบ้าง แล้วก็มาเตรียมงานบ้าง ผมอยู่หน้าที่โชว์รูม Modify Ink นะครับ อันนี้เป็นโกดัง ดี สิบ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น ดี เจ็ด เราจะแบ่ง ดี สิบ เป็นงานพวก ยู วี Printing ยู วี ดี ที เอฟ ก็จะอยู่ฝั่ง ดี สิบ ส่วน ดี เจ็ด จะเป็นงานพวก Garment พวก ดี ที จี DFT จะอยู่ฝั่งโน้นทั้งหมด ทั้งเครื่องพิมพ์ แล้วก็ตัวอย่างงานวัสดุต่างๆ ก็จะแยกกันแบบนั้นนะครับ ที่ผมอยู่หน้าโกดังผมจะให้ดูงานงานหนึ่งที่เราทำตั้งแต่ ก่อนออกบูธที่เมืองทองนะครับ ก็ประมาณวันที่ สิบห้า มีนาปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานี้นะครับ ที่เราทำแล้วเรามาติดด้านหลังผม เป็นโลโก้ สิบสอง ปี Modify Ink ที่เราใช้งาน DFT Transfer บนหนังนะครับ เป็นหนังประเภท เอ่อ พี ยู นะครับ อันนี้เราโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนที่เราอัดวิดีโอนี้ สิบโมงเช้านะครับ ส่วนตอนบ่ายนี้จะโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า เราสังเกตดูนะครับ ถ้าเราแพนกล้องขึ้นไปด้านบน จะเห็นคำว่า DFT Play พวกนี้จะทำมาก่อน อันนี้ทำมาประมาณ เอ่อ สองปีได้แล้วครับ ข้างบนนะฮะ ก็จะเริ่มว่าขนาดสีพวก สี แบรนด์ดังๆนะครับ ที่มาพิมพ์บนแบ็คลิทแล้วก็มาแปะ ก็ ตัวนี้เริ่มซีดเริ่มมัวไปหมดแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะดู test นะครับ ว่าตัวนี้จะอยู่กับเราทนกว่า Eco sovent ไหม ด้านหลังผมจะเป็นป้ายที่เราไปออกงาน ที่เมืองทองเหมือนกัน ถ้าลูกค้าที่ไปที่งานเมืองทองจะเห็นว่าเรามีอยู่สองป้าย ป้ายด้านบนบนหลังคาจะเป็นป้ายที่ทำจาก DFT สกรีนบนหนัง ส่วนอันนี้คือปริ้นตรงจากตัว Eco sovent แล้วก็ปริ้นบนไวนิลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมก็เลยถือโอกาสมา ทดสอบความทนแล้วก็ทำคลิปไปเลยทีเดียวให้เห็นว่า ระยะเวลาที่เราตากแดดพร้อมๆกันแล้วก็ปริ้นมาพร้อมกันระหว่าง Eco sovent ที่เขาทำงาน outdoor ส่วนใหญ่บนไวนิลอยู่แล้วนะครับว่าเราก็จะเห็น กับ gen ใหม่ที่จะมาแทนก็คือตัว DFT ถ้าเราเลือกที่จะ transfer บนบางอย่างนะครับแล้วก็งานสู้แดด เราจะดูกันว่าไหนจะทนกว่ากันนะครับก็ไหนๆวันอาทิตย์แล้วไปดูกันว่าเราทำอะไรวันนี้นะครับ ผมก็นัดทางทีมบ้างบางท่านมานะครับเพื่อจะขึ้นของไปส่งงาน อ๋ออันนี้อันนึงก็เป็นงานที่ ทำไว้นานนะครับ อันนี้ไม่ต่ำกว่าสามเดือนก็โดนแดดช่วงบ่าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน อันนี้บนไม้นะครับแต่ว่าไม่ได้รีดจบนะครับเป็นโลโก้ร้านกาแฟเราเป็น เอ็ม คอ นะครับ อันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ก็แม่บ้านมาทำความสะอาด ครับก็เรา ช่วงนี้ คุณแป๊ะก็เริ่มเตรียมเครื่องก่อนที่จะไปส่งนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่หยุดอาทิตย์นี้ก็ลุยกันต่อ
ใช่ครับ
นะครับ กลายเป็นเราส่งเครื่องวันอาทิตย์ไปแล้วสนใจ
เจ็ดวันครับ
เจ็ดวัน
ไม่เป็นไรเพื่อลูกค้าเรา
ครับ ก็ทั้งแป๊ะแล้วก็นบินนะครับก็เตรียมเครื่องก่อนส่ง ช่วงนี้ก็ ด้านหลังก็เป็น ยู วี นะครับสองตัวนี้ก็จะส่งวันจันทร์กับอังคาร อันนี้ตัวรุ่นใหม่ตัว เอ็ม หกพัน วี สอง กับตัว เอ็ม สามพัน วี สอง นี่ก็เตรียมส่งเหมือนกันนะครับ ก็หลังจากช่วงที่เราส่งเครื่อง ก็จะเริ่มมีสินค้าเข้ามาใหม่นะครับช่วงนี้ก็อาจจะเคลียร์เครื่อง DFT ในห้องนี้น้อยลงไปหน่อยหนึ่งครับ เมื่อ สามสิบ วันที่แล้วก็นำเครื่องส่งคุณตู่ตัวห้าหัวมันก็เลยดู โกดังโล่งนิดนึงแต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีสินค้าเข้ามาใหม่ตามที่เราสั่งเมื่อช่วงหลังงานนะครับเราก็สั่งตามที่ลูกค้าออเดอร์เราแล้วก็จะกลับมา ที่โชว์รูม Modify Ink เต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีอะไรใหม่ๆมีสินค้ารุ่นใหม่บ้างที่จะเข้ามา ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาทดสอบได้ที่โชว์รูม Modify Ink ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ